การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกแกะตัวหนึ่งดื่มน้ำอยู่ที่ริมลำธารโชคร้ายพบกับหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ที่พยายามจับเจ้าลูกแกะเป็นอาหาร แต่เพราะไม่อยากถูกตราหน้าว่าเป็นอันธพาลจึงอ้างเหตุผลเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง หมาป่าตรงปรี่เข้าไปหาเรื่องลูกแกะที่กำลังดื่มน้ำเจ้าลูกแกะ แกทำให้น้ำขุ่นข้าดื่มน้ำไม่ได้ ลูกแกะตกใจ กล่าวขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่ข้าอยู่ปลายน้ำจะทำให้น้ำขุ่นไปยังท่านที่อยู่ต้นน้ำได้อย่างไรกัน หมาป่ากล่าวหาเพิ่ม เมื่อคราว6 เดือนที่แล้วเจ้านินทาว่าร้ายข้า ลูกแกะปกป้องตนเอง เมื่อ6 เดือนก่อนข้ายังไม่เกิดเลยท่าน หมาป่าเริ่มโมโห หากไม่ใช่เจ้าก็ต้องเป็นแม่ของเจ้า ถ้าไม่ใช่แม่ของเจ้าก็ต้องเป็นพ่อของเจ้า พอพูดจบหมาป่าก็กระโจนใส่ลูกแกะและเริ่มมื้ออาหารของตัวเองทันที นิทานเรื่องนี้มีข้อคิดอย่างเฉียบคมว่า ทรราชย่อมหาเหตุผลในการทรราชได้เสมอ